สมญานามโล้นทองคำของ Ronaldo มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ นั่นก็เพราะ Ronaldo คือดาวยิงระดับปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของโลกฟุตบอลจริงๆครับ เขาคือนิยามของกองหน้าเบอร์ 9 ในฝันของแฟนบอล ซึ่งจะเป็นฝันร้ายของกองหลังทุกคนในยุคนั้น Ronaldo ไม่ได้มีแค่ความเร็วนะครับ แต่สเต็ปเท้าของเขายังซับซ้อนแบบเหลือกินเหลือใช้ หาช่องยิงได้ทุกจังหวะ และถึงแม้จะเคยเจ็บหนักที่หัวเข่าตอนอยู่อินเตอร์มิลานจนเหลือศักยภาพให้ใช้แค่ 70-80% ในช่วงที่เหลือของอาชีพการค้าแข้ง แต่นี่ขนาดร่างกายไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม เขาก็ยังย้ายไปถล่มประตูให้เรอัลมาดริดกระจุยกระจายหลังจากนั้น เช่นเดียวกับการหวด 8 ประตูพาบราซิลคว้าแชมป์เวิลด์คัพ 2002 ฉบับเอเชีย คุณก็ลองคิดเล่นๆแล้วกันครับว่าหาก Ronaldo ไม่ได้เข่าพังที่อินเตอร์ เขาจะเดินหน้าระเบิดความร้อนแรงของตัวเองได้ยิ่งกว่านี้แค่ไหน ผมคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องสถิติตัวเลขหรือความสำเร็จของ Ronaldo อะไรมากมายนะครับ เพราะประเด็นที่เราจะหยิบมาพูดถึงในวันนี้ก็คือไอ้ความโหดแบบเหนือมนุษย์ของ Ronaldo เนี่ยมันได้ทำให้เขาเป็นศูนย์หน้าที่เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในทีมชาติบราซิลเสมอมา โดยมีศูนย์หน้ารายอื่นๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่มีใครทำผลงานได้โดดเด่นเหมือนกับเขา วันนี้ผมจึงขอเลือกหยิบชื่อของกองหน้าเลือดแซมบ้า 4 คน ที่มีสถานะไม่ต่างอะไรกับดาวยิงที่ถูกลืมในยุคเดียวกับโล้นทองคำซึ่งผมจะขอโฟกัสไปที่เฉพาะกองหน้าในแบบฉบับเบอร์ 9 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีชื่อของเดนิลสัน ริวัลโดไปไหน แล้วโรนัลดินโญ่ล่ะ เราจะขอเลือกเฉพาะสไตรเกอร์หน้าเป้าพันธุ์แท้เท่านั้น พวกเขาเป็นใคร เก่งแค่ไหน และเป็นรอง Ronaldo ยังไง เราไปเริ่มต้นกันที่คนแรกได้เลยครับ Giovanne Elber เป็นรุ่นพี่ Ronaldo 4 ปีครับ เขาได้รับการยกย่องว่าคือหนึ่งในกองหน้าที่ร้ายกาจที่สุดตลอดกาลของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แบ่งเป็น 3 ฤดูกาลกับสตุตการ์ดและอีก 7 ซีซั่นกับบาเยิร์นมิวนิกที่เขาทะลวง 183 ประตูจาก 362 นัด คว้าแชมป์บุนเดสลีกา 4 สมัย เดเบโพคาว 4 ครั้ง และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 ครั้ง เอลแบร์คือหัวใจของบาเยิร์นในยุคนั้นครับ เขาครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรถึง 6 ครั้งจากทั้งหมด 7 ฤดูกาล สไตล์การเล่นของเอลแบร์ไม่ได้เหมือน Ronaldo ซะทีเดียว เขาเหมือนส่วนผสมระหว่างกองหน้าบราซิลลูกครึ่งยุโรป นั่นก็เพราะเขายังไม่ทันได้ขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพในลีกบราซิล เอลแบร์ก็โดนเอซีมิลานซื้อตัวจากสโมสรลอนดรีนาไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่อายุ 18 แต่ถึงแม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังและสร้างชื่อกับสตุตการ์ดมาตั้งแต่ปี 94 Giovanne Elber กลับเป็นกองหน้าที่ไม่ค่อยอยู่ในสายตาของกุนซือทีมชาติบราซิลสักเท่าไหร่ครับ และต้องนั่งตบยุงรอนานจนถึงปี 1998 กว่าจะถูกเรียกติดทัพเซเลเซาชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ก่อนที่สุดท้ายแล้ว เอลแบร์จะถูกเรียกติดทีมชาติไปทั้งหมดแค่ 15 นัดทำไป 7 ประตู ซึ่งเหตุผลของการที่เขามักจะถูกทีมชาติเมินมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับ แต่หนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนพูดกันก็คือเหล่ากุนซือทีมชาติบราซิลในยุคนั้นเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบเรียกนักเตะที่ค้าแข้งในเวทีบุนเดสลีกาสักเท่าไหร่นัก โดยมักจะสนใจนักเตะในลาลีกาหรือเกาโชเซเรอามากกว่า ซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจริงขนาดนั้นเลยไหม เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับ ส่วนเหตุผลอื่นๆที่น่าจะมีผลด้วยไม่มากก็น้อยก็คือ ตอนนั้นกองหน้าบราซิลมันไม่ได้มีแค่ Ronaldo ครับ แต่มันยังมีพวกดาวยิงรุ่นเดอะอย่างเบเบโตหรือโรมาริโอที่ยังคงถูกเรียกติดทีมอยู่เรื่อยๆในช่วงหลังจบเวิลด์คัพ 94 และพอถึงเวลาที่เอลแบร์เหมือนเริ่มจะได้โอกาส มันก็ดันเป็นจังหวะโชคร้ายซะอีก เพราะตอนที่ลุยส์เฟลิเป้ สโครารีเทรนเนอร์ทัพเซเลเซามีความสนใจจะดึงเอลแบร์ไปเล่นในศึกโคปาอเมริกา 2001 แทนที่ Ronaldo ที่กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ เอลแบร์ก็ดันไปไม่ได้ซะอย่างนั้น เพราะต้นสังกัดของเขาอย่างบาเยิร์นแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยทั้งคลาวดิโอ ปิซาโรแล้วก็เอลแบร์ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ไม่ว่าจะกับทีมชาติเปรูหรือว่าบราซิล เนื่องจากมองว่านักเตะจะไม่ปลอดภัย เพราะชาติเจ้าภาพตอนนั้นอย่างโคลัมเบียก็ดันมีปัญหาความตึงเครียดภายในประเทศขั้นรุนแรง และมีผู้ไม่ประสงค์ดีส่งจดหมายขู่ฆ่านักเตะอาร์เจนตินาทั้งทีม จนสุดท้ายต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน เช่นเดียวกับทีมชาติแคนาดาที่ถอนตัวล่วงหน้าไปแล้ว ขณะที่เอลแบร์เองก็ต้องจำใจปฏิเสธคำเชิญของสโคลารีไปแบบช่วยไม่ได้ ก่อนจะกลายเป็นว่าถูกเมินกันไปยาวๆ เช่นเดียวกับในศึกเวิลด์คัพ 2002 ที่ Ronaldo สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้พอดี บางคนเจอมาแค่นี้ก็ท้อแล้วครับ แต่ทั้งหมดนั่นคือชะตาชีวิตที่อาภัพของเอลแบร์ในรั้วทีมชาติ และคือเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง แต่กองหน้าคนถัดไปที่เรากำลังจะพูดถึง เขาก็มีโชคชะตาแทบไม่ต่างกัน
I'll take you where the sun is always shining. A bite of the apple found in Eden. Oh, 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 man is never sleeping.
ถ้าคุณถามผมว่าจะมีใครในโลกนี้ที่สามารถทดแทน Ronaldo ได้ไหม ผมคงตอบได้เลยในตอนนี้ว่าไม่มีครับ แต่บาร์เซโลนาคงไม่สามารถตอบแบบกำปั้นทุบดินเหมือนกับผมได้เมื่อปี 1997 เพราะหน้าที่เพียงอย่างเดียวของพวกเขาในตอนนั้นก็คือ ต้องหากองหน้าที่เข้ามาทดแทนการจากไปของโล้นทองคำให้ได้ใกล้เคียงที่สุด และคำตอบที่พวกเขาไปหามาได้ก็คือ ดาวยิงจอมถล่มประตูของโมนาโกที่ชื่อ Sonny Anderson เขาใช้เวลาราวๆ 3 ปีสร้างชื่อเป็นแข้งตัวท็อปของศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส โดยเฉพาะในช่วงที่ค้าแข้งให้โมนาโก ที่เขาจัดการทะลวงไป 66 ประตูจาก 113 เกม พาทีมคว้าแชมป์ลีกฤดูกาล 96-97 พ่วงด้วยตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของลีกเอิง และนั่นก็มากพอที่จะทำให้บาร์เซโลนายอมทุ่มทุนถึง 17 ล้านยูโรคว้าตัวเขาไปร่วมทัพแทนที่ Ronaldo ที่เก็บข้าวของย้ายไปค้าแข้งให้อินเตอร์มิลาน และนั่นคือตัวแปรสำคัญเลยครับที่ทำให้ซอนนี่ต้องแบกความกดดันอย่างมากมายมหาศาล แต่ถึงกระนั้น ผมว่าจริงๆแล้วเขาทำผลงานกับบาร์ซ่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ซอนนี่แอนเดอร์สันค้าแข้งให้บาร์ซ่าเป็นเวลา 2 ฤดูกาลยิงไป 11 และ 10 ลูกตามลำดับ คิดรวมทั้งหมดเป็น 21 ประตูจาก 68 เกม และถือเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของทัพเจ้าบุญทุ่มชุดที่คว้าแชมป์ลาลีกา 2 สมัย โกปาเดเร 1 ครั้ง และยูฟ่าซูเปอร์คัพอีก 1 ครั้ง เรียกได้ว่าซอนนี่แอนเดอร์สันประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ที่ถิ่นคัมป์นูมากกว่า Ronaldo แบบเห็นๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ทั้งหมดนั่นมันไม่สำคัญสำหรับแฟนๆเลยนะครับ เพราะสิ่งเดียวที่พวกเขาจะจำได้ในตอนนั้น และจะจดจำตลอดไปก็คือ ผลงาน 47 ประตูจาก 49 เกมภายในระยะเวลาแค่ 1 ฤดูกาลของ Ronaldo ซอนนี่แอนเดอร์สันจึงมีสภาพเหมือนตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของ Ronaldo อยู่เสมอ แม้กระทั่งในฤดูกาลที่เขาคว้าแชมป์ลาลีกากับบาร์เซโลนา แฟนๆ ก็ยังจะพูดกันว่า แล้วยังไงวะ Ronaldo ก็เพิ่งยิง 25 ประตูกับอินเตอร์เหมือนกันนั่นแหละ คือมันกลายเป็นสิ่งที่ซอนนี่แอนเดอร์สันต้องถูกเปรียบเทียบมาตลอด ทั้งๆที่ตอนนั้นพวกเขาไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันหรือลีกเดียวกันแล้วด้วยซ้ำ ก่อนที่สุดท้ายแล้ว ซอนนี่จะตัดสินใจปิดฉากช่วงเวลาของเขากับบาร์ซ่าไว้เพียงเท่านี้ และย้ายไปซบตักโอลิมปิกลียงเมื่อปี 1999 ซึ่งเขาจัดการระเบิดฟอร์มเทพ ยิง 94 ประตูจาก 161 เกม พาขุนพล OL คว้าแชมป์ลีก 2 สมัยแรกในประวัติศาสตร์ ก่อนมันจะค่อยๆสะสมเพิ่มกลายเป็น 7 สมัยซ้อนในเวลาต่อมาที่เรารู้ๆกันนั่นแหละครับ แต่ถึงจะยิงประตูวอดวายในลีกเอิงสักแค่ไหน ซอนนี่แอนเดอร์สันก็แทบไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากทีมชาติบราซิลเท่าไหร่นัก โดยถูกเรียกติดธงไปแค่ 6 เกม ทำไป 1 ประตูถ้วน ปิดฉากเรื่องราวของตัวเองในทัพเซเลเซาไปแบบเงียบๆการจะก้าวขึ้นมาเทียบรัศมีกับ Ronaldo มันเป็นเรื่องยากครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว มันก็ไม่มีใครคิดทำแบบนั้นด้วยซ้ำ พวกเขาส่วนใหญ่แค่หวังว่าจะได้เข้ามาเป็นตัว support ช่วยเหลือ R9 ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และกองหน้าคนถัดไปที่ผมกำลังจะพูดถึง เขาก็เป็นหนึ่งในดาวยิงสายเลือดใหม่ ที่กาละครั้งหนึ่งเคยถูกคาดหมายว่ามีศักยภาพเหลือกินเหลือใช้ที่จะถูกจัดเข้าไปเล่นในระบบ 3 ประสานแนวรุกบราซิลในเวิลด์คัพ 2002 ไม่ต่างอะไรกับ Ronaldo ริวัลโด หรือโรนัลดินโญ่เลยด้วยซ้ำ มาโช อโมรุโซเคยมีศักดิ์เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงคนหนึ่งของวงการฟุตบอลบราซิลครับ โดยเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรกัวรานีที่จัดการหวดยับไปถึง 28 ประตูจาก 39 เกมในซีซั่นเปิดตัวของเขาเอง ก่อนจะย้ายไปสะสมประสบการณ์สั้นๆกับทีมอย่างเวลดี้คาวาซากิและฟลาเมงโก ซึ่งได้ทำให้เขาพร้อมเต็มที่สำหรับการย้ายไปค้าแข้งในลีกยุโรป และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เมื่อตอนที่เขาสร้างชื่อดังเป็นพลุแตกกับอูดิเนเซ่ และที่ถิ่นฟริอูลีนี่เอง ที่อโมรุโซจัดการหวด 42 ประตูจาก 103 เกม โดยลงเล่นในระบบ 3 ประสานร่วมกับโอลิเวอร์เบียร์ฮอฟและเปาโลปอตจี เดินหน้าไล่ทะลวงประตูคู่แข่งกระจาย จนกลายเป็น 3 ประสานที่น่ากลัวที่สุดชุดหนึ่งของลีกอิตาลีในยุคนั้น ซึ่งมาริโอซากาโลกุนซือทีมชาติบราซิลก็ปลาบปลื้มฟอร์มการเล่นของอาโมรุโซสุดๆ และเตรียมจะเรียกติดทีมไปลุยศึกเวิลด์คัพ 1998 อยู่รอมร่อ แต่สุดท้ายก็ต้องแฮว เนื่องจากอาโมรุโซดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปซะก่อน ถึงกระนั้นประตูในรั้วทีมชาติก็ไม่ได้ปิดใส่หน้าของอาโมรุโซซะทีเดียวในตอนนั้นนะครับ เพราะเขายังถูกวอนเดเล่ลุกชอมบูโกเทรนเนอร์คนถัดไปของทัพกาแฟ เรียกติดธงไปลุยศึกโคปาอเมริกา 1999 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่อาโมรุโซรับบทเป็นผู้เล่นตัวหลักเลย และก็จัดการฉายแสง ยิงไป 4 ประตูพาบราซิลขึ้นครองแชมป์ทวีปได้อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังประสานงานกับ Ronaldo และริวัลโดในแนวรุกได้เป็นอย่างดี ปล่อยให้แข้งดาวรุ่งอีกดวงในตอนนั้นอย่างโรนัลดินโญ่นั่งสำรองไปซะเยอะ และด้วยฟอร์มของอาโมโรโซในรายการนี้นี่เอง ที่มันทำให้เขาถูกแฟนๆหลายต่อหลายคนคาดหวังว่า จะกลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างถาวรในศึกเวิลด์คัพครั้งถัดไปในปี 2002 แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของอาโมโรโซที่ทำให้เขาถูกเมินจากรั้วทีมชาติไปยาวๆหลังจากนั้นแบบงงๆ มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ โดยน่าจะมีเหตุผลมาจาก 2 ข้อหลักๆ 1 เลยก็คือ ในช่วงก่อนเริ่มศึกเวิลด์คัพ 2002 ฉบับเอเชีย มาโช อโมโรโซได้ตัดสินใจเก็บข้าวของย้ายไปซบตักโบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวราวๆ 25 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นสถิติค่าตัวแพงสุดของลีกเยอรมันในยุคนั้น โดยถึงแม้อโมโรโซจะระเบิดฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจโดยการทะลวง 26 ประตู คว้ารางวัลดาวซัลโวและพาทัพเสือเหลืองขึ้นครองแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาล 2001-2002 แต่มันก็เข้าอีรอบเดิมครับ มันเหมือนกับว่าแข้งบราซิลคนใดก็ตามที่ย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาณเวลานั้นเนี่ยจะถูกเรียกติดทีมชาติกันยากเย็นเหลือเกิน โดยมีเพียงแค่ลูซิโอจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นแข้งจากลีกเยอรมันที่ถูกลุยส์เฟลิเป้สโครารีเทรนเนอร์จอมแท็กติกทัพเซเลเซาเรียกตัวไปเล่นรอบสุดท้ายศึกเวิลด์คัพ 2002 และเราต้องบอกว่านั่นคือโควต้าของผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยนะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บราซิลหาคนเก่งๆได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ในยุคนั้นครับ ส่วนเหตุผลที่ 2 ที่ทำให้อาโมรูโซค่อยๆ fade หายไปจากทีมชาติก็คือ การก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดแบบเต็มตัวของโรนัลดินโญ่เนี่ยแหละครับ ซึ่งมันก็ได้ทำให้เขาถูกเลือกให้เป็นแนวรุก 3 ประสานตัวจริงของบราซิลที่ขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์โลกฉบับเอเชีย สวนทางกับมาโช อาโมรูโซที่ถูกเรียกติดธงครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2003 และหยุดสถิติการรับใช้ชาติของตัวเองไว้แค่ 19 นัด ทำไป 9 ประตู ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละครับ บางครั้งจังหวะจะโคนก็ไม่ได้ยืนอยู่ข้างเรา แต่ศูนย์หน้าคนที่ 4 ที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ เขาไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าการละครั้งหนึ่ง เขาเคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวยิงที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของลีกยุโรป ชนิดที่ว่ายิงประตูได้แทบจะเท่าๆกับจำนวนแมตช์ที่ลงสนามเลยครับ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด ดาวเตะรายนี้กลับไม่เลือกย้ายไปเล่นใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปสักที ก่อนจะค่อยๆ ฟอร์มตก และค่อยๆ เงียบหายไปตามสายลม ครับ ผมรู้ครับว่าหลายๆคนจะยี้ขึ้นมาทันทีเวลาพูดถึงบทสรุปอาชีพการค้าแข่งทั้งหมดของมาริโอ ยาเดลในตอนนี้ อารมณ์แบบว่า คุณเอานักเตะที่ติดทีมชาติแค่ 10 นัดไปเทียบชั้นกับ Ronaldo ได้ยังไง ผมยอมรับว่าในมุมนึงมันก็โคตรจะใช่เลยแหละครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจกว้างๆดูนิดนึงนะฮะ ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปแถวๆช่วงปี 2002 หรือ 2003 แล้วคุณเห็นกองหน้าหนุ่มชาวบราซิเลียนสักคนหนึ่งที่ยิงรวม 206 ประตูจาก 274 เกมให้กับปอร์โต กาลาตาซาราย และสปอร์ติ้งลิสบอน มันไม่มีทางเลยครับ ที่คุณจะเมินนักเตะอย่างเขา ต่อให้มันจะเป็นการยิงในลีกโปรตุเกสหรือว่าตุรกีก็เถอะ ตอนนั้นมาริโอ ยาเดลร้อนแรงทั้งฟอร์มและชื่อเสียงเลยครับ เขาเป็นแข้งที่มีลีลาแซมบ้าแบบแพรวๆ แถมยังมีอาวุธเด็ดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือการเป็นเจ้าเวหาที่อันตรายสุดๆในลูกกลางอากาศ นี่คือนักเตะที่เคยได้รับการกล่าวขานว่าคือกองหน้าที่โหดที่สุดคนหนึ่งของลีกยุโรป และมีโอกาสจะก้าวขึ้นมากลายเป็นดาวยิงจอมถล่มประตูของทีมสักทีมใน 5 ลีกดัง และมันไม่ใช่การมโนแบบไร้สาระนะครับ สถิติตัวเลขของยาเดลมันฟ้องอยู่ทนโท และมันเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆ เพราะนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในทวีปยุโรปเมื่อปี 1996 สถิติการพังประตูของยาเดลในแต่ละฤดูกาลคือ 37 39 38 56 34 และ 55 ประตูครับ นั่นมันเป็นการยิงประตูระเบิดเถิดเทิงติดต่อกันถึง 5-6 ฤดูกาลเลยนะ คุณจะบอกยังไงก็ได้ว่ามันเป็นลีกเล็ก โอ้ยลีกแบบนี้ใครก็ทำได้ นั่นก็แล้วแต่เลยครับ แต่สำหรับผมแล้ว มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแน่นอน เพราะถ้ามันหมูขนาดนั้น มันก็คงมีกองหน้าบราซิลยิงยับยุ่ยได้ทุกคนในลีกเหล่านี้ทุกๆฤดูกาลอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกปะ ขณะที่ในส่วนของทีมชาติ จริงๆแล้วยาเดลเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะเขาคือหนึ่งในขุนพลทัพกาแฟชุดที่ผงาดครองแชมป์โลก U20 เมื่อปี 1993 แต่เขากลับไม่สามารถต่อยอดความสำเร็จไปถึงการเล่นให้ทีมชุดใหญ่ได้ ซึ่งเมื่อมองย้อนกลับไปบนเส้นทางอาชีพของเขาเอง ผู้สันทัดกรณีหลายๆคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มาริโอ จาเดลเลือกอยู่ใน safe zone ของตัวเองนานเกินไปนิดนึง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เขาควรจะย้ายไปโชว์ฟอร์มใน 5 ลีกดังให้เร็วกว่านี้ แต่เขาก็ไม่ทำ โดยเฉพาะหลังเลือกยุติเส้นทางกับ FC ปอร์โตเมื่อปี 2000 หยุดสถิติของตัวเองไว้ที่ 170 ประตูจาก 175 เกม ซึ่งเป็นสถิติที่บ้าคลั่งมากๆครับ และก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้รับความสนใจจากทั้งอินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา หรือว่าอาร์เซนอล แต่สุดท้ายแล้วเขากลับเลือกย้ายไปกาลาตาซารายซะงั้น ทั้งนั้นที่เขาสามารถเลือกเล่นให้กับทีมอีกสารพัดทีมในลีกระดับท็อปของโลก ซึ่งมันไม่ผิดนะครับ แต่มันย่อมส่งผลต่อเส้นทางในทีมชาติอย่างไม่ต้องสงสัย เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะหลังจากยิงยับให้กับกาลาตาซารายแค่ฤดูกาลเดียว เขาก็ตัดสินใจย้ายทีมอีกรอบ แล้วก็ดันตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นในลีกโปรตุเกสอีกครั้งกับสปอร์ติ้งลิสบอน คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอายุเขาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ และกว่าจะย้ายออกคราวนี้ เขาก็อายุปาเข้าไป 29 ปีแล้ว และไม่ได้เนื้อหอมขายดีเหมือนเมื่อก่อน นั่นทำให้มันกลับกลายเป็นทีมเล็กๆของพรีเมียร์ลีกอย่างโบตันวันเดอเรอร์สที่คว้าตัวไปครองเมื่อปี 2003 แต่ตอนนั้นเขาไม่ใช่มาริโอ จาเดลคนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ เช่นเดียวกับอีก 12 ทีมที่ลองเสี่ยงคว้าตัวเขาไปใช้งานต่อหลังจากนั้น และนั่นคือรายชื่อทั้งหมดที่เราคัดมาฝากในวันนี้ครับ ซึ่งผมว่าเราทุกคนคงต้องยอมรับกันก่อนว่ามันยากที่จะหาใครทาบ Ronaldo กันได้จริงๆ อย่าว่าแต่ Ronaldo เลยครับ เพราะกองหน้ารุ่นพี่ในยุคก่อนหน้านี้อย่างเบเบโตหรือโรมาริโอมันก็ยังเป็นชื่อที่มีราศีและฝีเท้าที่จับต้องได้มากกว่า และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงยังถูกเรียกติดทีมชาติอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งในวันที่ผ่านจุดพีคของอาชีพมาแล้ว ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆว่า หลังจากนี้ บราซิลจะค้นพบกองหน้าสายเลือดใหม่ที่เป็นระดับปรากฏการณ์ได้อีกครั้งเมื่อไหร่ พวกเขาเคยคิดว่าพวกเขาเจอโรบินโญ่เคยเจอเนย์มาร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีนะครับ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในเกมลูกหนังได้เพียบพร้อมสมบูรณ์เหมือนกับที่ Ronaldo เคยทำไว้ แฟนบอลอย่างเราก็คงต้องติดตามกันต่อไป ว่าซุปเปอร์สตาร์ดวงนั้นจะเดินทางมาถึงบราซิลอีกครั้งเมื่อไหร่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้เหมือนเดิม That Football That Moment วันนี้ขอลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ